ออกต่อนกเขาใหญ่ใกล้ๆทางยาง ทางยาง เอากรุงเทพมา ปลดล็อกมาต่อดินยามมื้อแลง ใส่บางสี่โมงนี่ล่ะ สี่โมงตรงนี่ล่ะ โมงกว่าๆใส่เบิ่ง บ่ได้กำขาแต่โดนแล้ว เป็นตาได้ก็บ่ได้แล้วมาใส่นี่ลองมึงใกล้ๆนี่ เห็นมันคู่อยู่นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ เอานกพะเนียดมาใส่แถวแถวนี่มันก็บ่ลง ต่อดินมาใส่ลองเบิ่ง ลงสองตัว แม่ขึ้น นี่ งามเด้อนกตัวนี้ สงสัยมันเป็นนกสองกุกหอยย่านมันบัก เทพพนม ตัวปีกายนี่อยู่ สองกุกหอยเด้ คันแม่นก็แม่นตัวนั่นล่ะ เอาปลดนกก่อนบัดนี้